กุมตามหมายจับนี้แล้วก็จะ
บอกคุณพ่อเบาๆหน่อยไม่มีอะไร
ไม่ใช่ไม่มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้มีอ่านแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อนค่ะ
ไม่เป็นไร ตามเราแจ้งสิทธิ์เราไม่โต้แย้ง
ไม่ใช่ต้องทำคุณพ่อขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่คุณพ่อ
เป็น
อ่านหมายอยู่ครับพี่เดี๋ยว ไม่ได้ พี่ชอบทำให้มัน
เฮ้ยออกไปเป็นอะไรจะต้องทำอย่างนี้เนี่ย
ใช่ทำให้มันจบตามกระบวนการ
ไม่เป็นอะไร
ต้องถูกจับกุมตามหมายจับนี้แล้วก็จะ
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะคุณผู้หญิงชุดสีชมพูอ่อนๆเนี่ยนะคะก็คือลูกสาว
ลูกสาวของป้าเจ้าของหอ
ใช่คุณป้าเจ้าของหอคือจังหวะที่เป็นพลตำรวจตรียุทธนาจรขุนผู้การที่ปทุมเนี่ยก็นำหมายจับไปด้วยตัวเองเลยนะคะก็กำลังให้เจ้าหน้าที่อ่านหมายจับรายละเอียดของหมายจับแล้วก็เนี่ยค่ะผู้หญิงที่เป็นลูกก็เหมือนจะไม่ยอมโต้เถียงเพราะว่าคุณพ่อเสื้อขาวเมื่อสักครู่นี้พยายามจะพาลูกสาวออกไปแล้วก็เหมือนจังหวะกระชากแขนกันเล็กน้อยคือลูกสาวก็จะพูดประมาณว่าจะมาจับแบบนี้ได้ยังไงต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอก็คือไม่ยอมขัดขืนนั่นแหละก็ทำเอาตำรวจก็วุ่นไปเช่นเดียวกันนะคะคือตำรวจอ่านหมายจับศาลจังหวัดปทุมธานีเพิ่งลงเลยนะวันที่
โอ้มีการผลักด้วยอ่ะ
27 พฤษภาคมในข้อหากรรโชกทรัพย์จับกลุ่มมีพันตำรวจเอกภูลศักดิ์อายุ
ครับ
64 ปีผู้เป็นพ่อเนี่ยแหละค่ะเสื้อขาวนางพัชริยาอายุ
อืม
56 ปีจะเป็นคุณป้าเจ้าของเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งท่านโผล่มาน่าจะเป็นเสื้อสีเหลืองแล้วก็ลูกสาวคือคุณภูลชนกอายุ
ครับ
28 ก็เนี่ยค่ะที่หอพักแถวหลัก 6 ปทุมธานี
คือทางด้านของเจ้าของหออีกหนึ่งท่านก็คือพันตำรวจเอกภูลศักดิ์เนี่ย
ท่านนี้ค่ะเสื้อขาว
คือเป็นอดีตนายตำรวจยศค่อนข้างจะใหญ่เลยนะพันตำรวจเอกอะคุณผู้ชมครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีความ
ใช่
ยุ่งยากมีความวุ่นวายกันอยู่พอสมควรในการที่จะไปจับกุมเพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นอดีตนายตำรวจยศค่อนข้างจะใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งกรณีนี้ถ้าหากย้อนกลับไปคงจะจำกันได้นะครับว่า
ค่ะนี่
เนี่ยอันนี้คือเจ้าของหอนะคุณป้านะคุณป้า
คุณป้าเสื้อเหลืองที่โอ๊ตบอกมาสักครู่ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณป้านะเสื้อสีเหลืองคนนี้เนี่ยนะฮะ
สุดท้ายก็ กว่าจะยอมครบแต่โดยดีค่ะใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
โอ้โห